เอา
วัดโอ้โหกระเด็น
โอ้โหเหี้ยวัดจริงขึ้นข้างบนเลยสัตว์
สวัสดีครับ นี่ วันนี้พาช่องใหญ่มาด้วยครับกำลังตั้งกล้องเลยครับ ช่องใหญ่ครับ Dimmer Family
พามาบุกป่าครับ
โอเคไปเดี๋ยวผมพาไปดูหมาย เนี่ยเลยต้นสะเดาไปตั้งเลย เนี่ยปลาขึ้นแล้วจะขึ้นจริงด้วยนะ เออเนี่ยเนี่ยปลาน้ำปลาขึ้น
กล้องเลยก็ไม่เอามา กล้องอะไร
แม่งเลยตรงนี้เองหาข้ามจะข้ามแล้วเมื่อกี้
หน้ามีที่หายเลย
นะ
หน้าโดนที่หายเลยตรงนี้
ใช่ แต่เราต้อง
แต่ไงเอ้า
วัดโอ้โหกระเด็น
โอ้โหเหี้ยวัดจริงขึ้นข้างบนเลยสัตว์
วัดกระเด็น วัดกระเด็นครับโอ้ วัดกระเด็นครับจังๆเรียบร้อย เมื่อกี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวถ่ายให้มันถ่ายยืนเคียงกันเลยอุ้ย เรียบร้อยครับเอาปลาเก็บก่อน หันไปดูนวุฒิบ้างครับ
ไปเตรียมติดเครื่องเลย ตรงนี้ โอเคนะ เวลาเราน้อยเท่านั้นเอง
ครับผมเดี๋ยววันหลัง ชวนกันมาดิ แต่ว่าลองดูในหลอดนี่ครับ มีอะไรดีวะ เดี๋ยวลองดูไอเกียครับ ใช่ไอเกียครับลงน้ำแล้วมีปีก มีปลาช่อนป๊อก นี่ไง โอ้ยครับ ไม่เกียร์ ไซส์ป๊อกครับ เป็นปลา เรียบร้อยครับไซส์ป๊อกป๊อก โอเค เรียบร้อย ไซส์ป๊อกป๊อกก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน <laughs> ไซส์ปลาเค็ม โอเคครับเดี๋ยวจะลองร่องนี้ครับมันเป็นร่องน้ำปลาทูบนะครับ มันค่อนข้างจะลึกหน่อย ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ วัดวัดวัดโดนโดน โดนครับ โดน โดนครับ โดนครับ มีไซ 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 เฮ้ย มีไซครับ ได้แล้วครับหนึ่งตัวครับ โอเค เปิดหมายใหม่ครับ แต่อาจจะเป็นหมายเก่าของหลายๆคน เดี๋ยวลองดูครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วโอ้โห ไม่บอกเลยว่าโดนแล้ว เป็นไง โอ้โหเอาจนได้นี่ ได้แล้วครับ โอ้ ถืออยู่นาน เอ้ย ถืออยู่พักใหญ่ครับ อ้วนเลยเหมือนกันเนี่ยใช้ได้ มันไปกัดอีกฝั่งหนึ่งครับด้านนี้ครับนี่ มันมากัดอยู่ตรงนู้น กัดอยู่ประมาณตรงนี้ครับ โอเค แหม ได้สวยอยู่เลยครับโอเค เก็บก่อน จอดรถไว้ไกลเลยไม่ได้เอากระชังมา เลียบทางรถไฟครับ มาเปิดหมายใหม่ หมายสวยครับเดี๋ยววันหลังจะชวนเพื่อนๆมา โอเค ฝากติดตามด้วยครับ